หนึ่งสองสามแบบหนึ่งอ่าแนะนำตัวพี่หน่อย
เพชรวันชัยวสองอภัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็นานอยู่ครับ
อืม ก็ซ้อมอยู่ที่
เดือนแล้วครับ
มีใครไปเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมเราบ้างอยู่ที่นั่น
มีเสาโทสเวตคนประตัก
ก็
มีบน
พวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสี่
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เรามาเจอกับเจนเชอร์ยังไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกเลย
ยัง
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรฮะ
ไม่ซ้าย
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
รับครับ
อืมก็คือรับแล้วก็โต้ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
รังสิต
ที่รังสิตที่นี่วันนั้นเจอกับ
ที่สถานฟ้า
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนนมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองแต่วันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบแปดเลยนะ ใหญ่ไหมปะอืมคือทำได้ แล้ววันนี้เราต่อเขาสองปอนด์ด้วยใช่ป่ะเขาต่อยร้อยแหละร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ด
สามเอ็ดครับผมยี่สิบเก้า
ร้อยสาม อ๋อเราร้อยยี่สิบเก้าเขาร้อยสามเอ็ดต่อสองปอนด์มีผลไหมงี้ คิดว่า
ไม่
ไม่มีนะ สบายสบายแล้วอย่างเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
เชิญ
มาเกินประมาณ
ปอนด์สองปอนด์
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
สี่ห้าโล
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ร้อยครับ
ร้อยบวกแล้วเนาะอ่ะเราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่นะ โอเค ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
คู่คู่รองเหรอคู่รองเอ้ามาดูคู่รองรายการครับเอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคนทางบ้านนิดนึงครับ
เจนเชิงพูดมันม่วงครับ
เป็นไงพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดเป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
เกินจุดเก้าครับ
เกิดอยู่เก้าคู่ชกเคยชกไหม
ไม่เคยครับ
เราเสียเปรียบตรงไหนบ้างวันนี้
ส่วนสูงครับ
ส่วนสูงแต่อย่างอื่นเราได้เปรียบอะไรบ้างวันนี้ได้เปรียบอะไรบ้าง
ฝึกมวยก็
<laughs> ซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ที่สระบุรีครับ
สระบุรีค่าย
นอนนักสิงครับ
กี่วัน
กี่วัน
สามอาทิตย์เกินไหมหรือไม่
สองสองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์ประมาณนั้น เราเป็นมวยประเภทไหน
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่ประเภทเดินประเภทชนนะนะ เราแค่
ฝีมือเหมือนกันใช่ไหมครับ
ฝีมือเหมือนกันนะ
ครับผม
เราก็มีวินาทีทองเหมือนกันนะนะเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักบ่อยๆของเรา
หกสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สี่ครับ
ผลงานเป็นไงสามไฟต์หลังบอกทางบ้านกันหน่อยได้เป็นไงบ้าง
ไฟต์ล่าสุดชนะเพชรศักดาครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
สามสองครับ
อ๋อ แล้วก็อีกสองไฟต์อะ
สองไฟต์โอ้นานแล้วจำไม่ได้
จะมานานแล้วกลับมารอบนี้กี่ไฟต์แล้วกี่ไฟต์แล้ว
เพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาไฟต์ไฟต์เดียวครับ
ร่างกายโอเคไหม
โอเคครับ
ไม่สะดุดเลยนะ
ไม่ครับ
อ่า เราเอาฝากคนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสี่ครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเราเชียร์เลย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชาวหนองบัวลำพูวันนี้สู้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผม
ศูนย์จุดเก้าป่ะ